โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม ToTe TH นะครับ คือวันนี้คือเซิร์ฟก่อนนี่เนาส์ไปแล้วครับ เนาส์นะครับ คือตรุ่มไปหมดเลย คือเพื่อนผมมาเล่นทีเดียวตุ้มเลย เนี่ยก็เลยมาเริ่มเล่นใหม่แถมของตกด้วยนะ นี่เจอรังผึ้งแล้วแหละ เย่ ฮู้กินเนื้อแกะแบบ กินดิ เอ้ยเดี๋ยวเราต้อง respawn ตรงนี้จ้ะ อันนี้คือผมมาเล่นกับเพื่อนนะครับ คือไม่ได้อัดคลิปมานานแสนนานละ มาอัดหน่อย เนี่ยนะครับ นี่โลกใหม่สุดแสนทรหด แล้วเอาเหล็กไปเผากันเดี๋ยวมันหินครับ เอาเหล็กไปเผา ปึ๊บปึ๊บเราทำสมกเครื่องย่างเลย อันนี้คือแคมป์นะ อันนี้มองให้เป็นแคมป์นะ ขอลองมองให้เป็นแคมป์ ไป เราไปตัดไม้กันแป๊บหนึ่ง เราตัดไม้กันแป๊บหนึ่งนะ skin ผมดูไม่ได้ขอเปลี่ยนแป๊บ skin ผมดูไม่ได้ ตั้ง edit character ก็แล้วกันเนาะ จะ edit character นิดหนึ่ง มา วันนี้เรามา edit character กันด้วย มา เอา body style เอา base นี่แบบมีหนวด อ๋อ ทรงผม รอแป๊บหนึ่งนะ มันก็น่าจะโหลดอยู่ โอ้โห เฮ้ย นี่เราทรงผมผู้ชาย เราต้องเอาทรงผมแบบไหนดี อีกไม่ เวแลก แป๊บหนึ่ง มันเปลี่ยนสไตล์อยู่ น่าเกลียดเกินแล้วจ้ะ แต่งดีๆ แป๊บหนึ่งนะ วิเลื่อนไม่ได้ วิ เลื่อนได้ละ อันนี้ก็ได้นะ แบบนี้เขายังชั่วหน่อย คือเราจะเอาแบบเป็นผู้ชายอ่ะ แบบเนี้ย เดี๋ยวนะ คือผมจะเอาเป็นแบบผู้ชาย แบบนี้โอ้โหสปัญญา ตางั้นหรือ รอโหลดตาแป๊บหนึ่ง นี่แบบนี้เลย เฮ้ยแบบนี้น่าจะดีอยู่นะ เออดี ปากเอาปาก เอ้ย อันนี้น่าสนใจ เออเอาแบบนี้แหละ อ่ะใส่ประมาณนี้ อ่ะแค่นี้แหละ อ่ะดูหล่อเท่ว่ะ อย่างหล่อเลยนี่ นี่ เราได้น้ำผึ้งมาละเอาอย่าเพิ่งดื่มอย่าเพิ่งดื่ม โอเควันนี้เรามาทำอะไรกันดีตัดไม้กันก่อนนะ อ่ะเมื่อกี้เหมือนจะเผาเหล็กไว้นะจำได้นั่นไง ปึ๊บทำดาบเหล็กนิดนึง <coughs> ดาบเหล็กแล้วโอ้โหของเต็มว่ะ กล่อง เจอ เอือ ทำกล่อง4 อันได้ นี่กล่อง ผมจะเอาไว้ตรง นี้ก็แล้วกันนะ วิ นี่ คืนแรกเรายังอยากจะจัดของเลย เอาเข้าไปปนๆมั่วๆกันก่อน เดี๋ยวอะไรจะเป็นเราออกมา นี่อันนี้เราไว้ เพื่อ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปขุดเหมืองกัน แต่อาหารเรายังไม่มีสิปัญหา <laughs> นั่นมันหมู อาจจะ ถ้าได้เสียงจอยนี่มันอย่าแปลกใจนะ รู้สึกเสียงมันน่าจะเบาเกินไปนะ ขอแป๊บหนึ่งนะ มันก็ได้นะ ถ้าเบาไปทุกคนก็ช่วยบอกด้วยนะว่าเสียงเบาเกินไป เสียงประมาณนี้ก็ได้นะ ขอบคุณสำหรับ26 sub แรกด้วยนะครับ มัน ปลื้มปิติมากเลยอ่ะ มันชอบปลื้มปิติมากเลยเนี่ยเพื่อนผมมาแกล้ง แน่นี่คือฟาร์มอันน้อยนิดของเราที่เรายังไม่มีงบ ในการทำของเรายังไม่มี นี่ วันนี้เจ้าก็เข้ามาในอาณาเขตก็ตาย นี่เราจะมากินเนื้อกัน เพื่อแบกิว สวด เฮ้อ <coughs> เดี๋ยวมีหินปะในกล่อง ไม่มีเขาแบบเอาแบบเราจะเอาแบบ cobblestone นี่เรามาขุดตรงนี้กันดีกว่า นี่คือแบบเอาชีวิตรอดแบบแท้ true เลยนะครับ ไม่มีใช้คำสั่ง ไม่มีของ มีของตก ตายคือตาย ของก็ตก คืออันนี้เราต้องเล่นแบบ safe มากอะ คือเราต้องเล่นแบบโคตร safe เลย น่าจะเอาเนื้อแบกเนื้อเสร็จละ สวบ งับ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  อร่อย อันนี้เพื่อนผมได้จะยังอันนี้ไม่เสร็จ แต่เราจะขุดไปด้านล่างก่อนนะ นี่มันเพิ่งชั้นเท่าไหร่เอง เดี๋ยวผมต้องมาขุดให้เพื่อนเขาด้วย คือ ช่องอะไรวะ แป๊บหนึ่งดูก่อน ดูช่อง YouTube เพื่อนก่อน อ๋อพูร เชน FC เขามาช่วยผมเล่น นะครับ หรือโลนั้นนั่นแหละ ในฉายาที่ทุกคนรู้จัก ก็อย่าลืมไปกด sub เขาด้วยนะครับ sub เขาก็ เยอะอยู่ เยอะเยอะเยอะกว่าผมอะว่าไง เยอะกว่าผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำไม เอ้ย เดี๋ยวมีลูกผึ้งด้วยเหรอ น่ารัก เฮ้ย มันใกล้มืดเร็วจังนะ ว่ะมันใกล้มืดเร็วจัง เดี๋ยวต้องนอนละ string เราก็ยังไม่ค่อยมีนะ แต่ล่า monster กันวันเนี้ย ไม่เอาดีกว่า แม่งเดี๋ยวตาย เราได้ยัง ผมพิสดารกับเพื่อนๆนะครับ คือผมไม่ได้นั่งเล่นผมยืนเล่น epic มากอะ ทำอะไรต่อดีนะ ขุดเหมืองต่อดีไหมเนี่ยน่าจะดี เดี๋ยว มี stone cutter ขอแนะนำนะให้ใช้ได้เพราะว่ามันจะค้าของคุ้มกว่าเนี่ย33แล้วดูนะ มันจะได้เท่าไหร่ ถ้าเราใช้เนี่ย1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นต่อ4อันมันคุ้มไหม6 ชิ้นต่อ4อันแล้วมันจะได้เท่าไหร่6 ชิ้นต่อ4อัน5 4 20มันแค่20อัน ฉะนั้นไม่คุ้ม มาใช้ stone cutter จะคุ้มกว่าครับ แถมวิธี craft ง่ายด้วยนะครับทำไงวะ นี่ไง stone cutter ใช้หินธรรมดากับเหล็กแค่เนี้ย เนี่ยแค่นี้เราก็มีแบบ เนี่ย บันไดแบบโคตรคุ้มอ่ะ ถ้าใครอยากให้ผมได้ Robux ก็คอมเมนต์มาครับผมติด อันหนึ่งโจโจ้บล็อก ตอนนี้ผมมี133ล้านแล้วนะครับ130กว่าล้านอ่ะ130กว่าล้าน ถ้าใครจะขอเหรอ ขอซื้อ King Crimson Requiem ก่อนได้ไหม I need มาก พอยผมก็มี900,000นะแถมผมเทปทูมากๆเลย เขาเทปทูเลยเทปทูไงรู้ไหมเติมไป10,000กว่า Robux แล้ว นึกถึงพี่คนหนึ่งเลยที่เติมไปแสนๆแล้วบ้าง เราอย่าพูดชื่อเลยแหละท่านคุณก็รู้หนึ่งว่าใครอ่ะ โอ้ยมันจะอีกยาวนานแค่ไหนเนี่ย อึบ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 ไม่เอาใจเย็นใจเย็น จึบ จึบ จึบไป ขุดหินต่อ ท็อตเราไม่มี ไป เดินไปเดินกลับมันอาจจะปวดหัวหน่อยนะครับ ไปเอา ท็อตก่อน <coughs> ครับไม้ นี่ดู ไป stick ครับ torch 32เยี่ยมพอ ถ้า part นี้เจอเพชรนี่โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ epic มากอะ ถ้าผมไปเล่นนอกรอบแล้วของมันดูฟูๆนี่โอ้โหผมนี่ใช้เวลานานมากเลยนะ นี่ขุดไปจนกว่าจะถึง Y12 อ่ะ เขาบอก Y12 เจอเพชรเยอะใช่ไหม กดแป๊บนึง ดีนะเนี่ยเราเอาจอบมา พัวไม่ใช่หรอว่าจอบมันมาเอาไว้ทำสวน เมื่อกี้ตาฝาดนึกว่าเพชร ตอนเนี้ย ถ้าเกิดเจออะไรอ่ะขุดเพราะอะไรรู้ไหม มันแบบนิสมากเลยอะนิสที่ไม่ใช่ในเกมนั้นนะ นี่เอาของมาอุดตรงนี้ก่อน เจอฐานเราก็ขุด ฐานแล้วก็ขุดนะครับ เราอย่าดูข้ามฐานพวกนี้ฐานพวกนี้มันมีค่ามาก เราเจอเหล็กด้วยอันนี้แหละสำคัญสุด เหล็กนี่แบบเป็นอะไรที่ก็นีดเหมือนกันนะ โอเค นี่ถ้าเราขุดแบบนี้เราอย่าลืมอุดนะ โอเคถึงไหนละถึง อ้าวใกล้ถึงวัย12แล้วดิเยี่ยม โอ้ยทำไมจอยมันเริ่มพังแล้วน่ะ ปากทอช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  เจอฐานด้วยโอ้ดีใจดีใจมากๆเลย เจอฐานเยอะไหม นี่วาย11แล้วนี่หว่า นึกว่าเหล็กก็ ถ้าเจอเพชรนี่โอ้โหกรี๊ดอะ โอ้ มีสำรองไหมมี เอออ้าวทางขึ้นหายอ๋ออยู่นี่ อ่ะงั้นเรามาทำห้องโถงให้มันใหญ่ๆกันเลย ตรงเนี้ย เดี๋ยวอันเนี้ยตรงเนี้ยอุด ไปนะ เดี๋ยว เราขึ้นไปก่อน ขึ้นไปทำของก่อน จะมืดด้วยแหละ คือต้องไปขึ้นไปนอน เอ้า ก็ยังไม่มืดนี่ ดวงอาทิตย์นี่มันเที่ยง ลืมไปมี stone cutter ลืมเลยว่ามี stone cutter โอเวน เนี่ยเห็นไหมมันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มเลย มีตั้งหลายอันแต่นั่นไม่ใช่ใช้ stone cutter เนี่ยมันไม่คุ้มอ่ะ โอ้เริ่ม ขุดเพิ่มขุดเพิ่ม เนี่ย ขุดเพิ่มอย่างละหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ อันเนี้ยพอได้ละ อันเนี้ยไม่ได้ เวน เนี่ยมันไม่พอมันไม่คุ้มอ่ะ เนี่ยแล้วเราก็เลยวางไปตรงนั้นโอ้โห อันตั้งอันหนึ่งเนี่ย เพิ่มอีกนิดนึงก็แล้วกันมันต้องการหิน เนี่ยเรามาทำห้องโถงใหญ่ๆตรงเนี้ย วัตเตอร์เมล เห็นได้ยินข่าวว่า 1.16 มันจะเริ่มออกมาแล้วนี่ เฮ้ถ้าเกิดมันจะโดนแบนไว้เนี่ยเซิร์ฟแบบนี้ คือไม่อยากให้โดนแบนเลย เนี่ยมันเริ่มมืดละแป๊บหนึ่งต้องรีบขึ้นละ จุบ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  เริ่มมืดยัง ไก่ ใช้ stone cutter เห็นไหม ดูดิมัน stone เยอะแล้วดูนี่เห็นไหม stone cutter เนี่ยเห็นไหมต้องได้ตั้ง1ชุดกับอีก18อันก็ตามที่เป็นเลยอะ มันคุ้มกว่า ถ้าเป็นสีขาวอีกได้ไหม เต็มละ กินหน่อยขอกินหน่อย เพื่อนผมเนี่ย อ๋อให้ใช้ที่ตัดขนแกะซึ่งที่ตัดขนแกะมี เดี๋ยวเตรียมตัวนอน เหล็กเรามีอยู่ในกล่องใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด จะทำที่ขุดเหล็ก แต่นอนก่อน เนี่ย ทำที่ตัดขนแกะก่อน ที่ตัดขนแกะอยู่ไหน Where is ที่ตัดขนแกะ เนี่ย แล้วก็ทำที่ pickaxe เหล็กด้วย นี่เรา ปึ๊บปึ๊บเลย โอเค อ่ะ คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละ บาย.